สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะในคลิปที่ 2 กับช่อง Kru Oh Sunshine Channel นะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนตัว alphabet กลุ่มที่ 1 นะคะ 6 เสียง สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพานำเสียงทั้งหมด 6 เสียงที่อยู่ในคลิปที่ 1 นะคะ มารวมกันมาผสมคำเป็นคำนะคะ มาดูกันว่า กลุ่มที่ 1 มีเสียงอะไรบ้างทบทวนกันดูนะคะ มีตัว A แล้วก็มีตัวอะไรคะจำได้ไหมคะ ไปดูนะคะ มี A I E N P P S T T ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะนำเสียงทั้ง 6 ตัวนี้มารวมเป็นคำหนึ่งคำ การรวมเสียงของภาษาอังกฤษหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า blending word นะคะ การรวมคำเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับภาษาไทยเลยนะคะ มีคำหนึ่งคำจะต้องมีพยัญชนะ มีสระนะคะ อาจจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ได้นะ แล้วก็มาดูว่าวันนี้ มันจะรวมแล้วเป็นเสียงยังไงบ้างนะคะ ไปดูตัวที่ 1 เลยค่ะ ตัว A A ออกเสียงจำได้ไหมคะ A แอะ A ตัวแอะนี้ถ้ามันมีสังเกตนะคะ ตัวสีแดงจะเป็นสระที่คุณครูใส่เข้าไปในสไลด์ให้ดูนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสีแดงจะเป็นสระ ส่วนพยัญชนะที่เป็นตัวสีขาวที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ จะเป็นพยัญชนะหรืออาจจะเป็นตัวสะกดก็ได้นะคะ มาดู A ออกเสียงแอะต่อไป T ออกเสียง T แอะ T แอะ T รวมกันเป็นอะไรคะ แอะ T at at ต่อไปค่ะ N ตัว N นะคะ N ออกเสียง N N A T N A T net net ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว อะไรคะ ตัว P P ออกเสียง P P A T P A T pat P A T pat ต่อไป S S สำหรับน้องๆที่ออกเสียง S แล้วผสมไม่ได้นะคะ ออกเสียงชัดๆไปเลย S ก็ได้นะคะ S S S A T S A T เป็นอะไรคะ S A T sat sat เป็นกริยาช่องที่2นะคะ แปลว่านั่งนะคะ มาจากคำว่า sit นั่นเอง ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว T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  A T tat tat ถ้านักเรียนหรือผู้ปกครองสังเกตสีของตัวอักษรนะคะ สีขาว ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาไทยก็คือพยัญชนะต้น สีแดงคือตัวสะกดและสีฟ้าคือ อ๋อขอโทษค่ะ สีขาวคือพยัญชนะต้น สีแดงคือสระ แล้วก็สีฟ้านะคะ คือตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะคำนี้ t a t tat อันนี้คือคำทั้งหมดที่เราฝึกผสมไปนะคะเรามาทบทวนกันนะคะ ดูอันนี้ค่ะ n a t net p a t pat s a t sat t a t tat at at หรือบางคนจะเอาสองตัวนี้รวมกันก่อน แล้วค่อยเอาพยัญชนะต้นมาใส่ก็ได้นะคะ เช่น at at n at net p at pat s at sat t at tat อย่าลืมนะคะเสียงท้ายนะคะ ตัว t นี่นะคะ final sound นะคะ ตัว t ออกเสียง t แต่ถ้ามันอยู่ข้างหลังเป็นตัวสะกดนะคะ ออกเบาๆค่ะ เป็น t t n at net ต้องมีเสียงท้ายด้วยนะคะ เสียงของเราจะได้ชัดเจนขึ้น เป็นไงบ้างคะ การผสมคำในวันนี้ คุณครูสอนแค่ตัว A สระแอะเท่านั้นนะคะ ใน 6 ตัวนี้นะคะยังรวมกันได้หลายคำเลยทีเดียว คลิปต่อไปนะคะ ติดตามดูว่าคุณครูจะพารวมตัวอะไรกันบ้างนะคะ แต่ยังอยู่ใน 6 คำนี้ 6 กลุ่มนี้นะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ